เฮกันทั่วหน้า สหพันธ์วอลเลย์บอลเกาหลี KOVO มีมติเพิ่มเงินเดือนนักวอลเลย์บอลหญิงไทย รู้ยอดเงินแล้วคุ้มค่าเหนื่อยจริงๆ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง เอ เอ็น เอ็น Sports Like แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารกีฬาวอลเลย์บอลของเรากันนะคะ วันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลังจากที่สหพันธ์วอลเลย์บอลเกาหลี KOVO หารือเกี่ยวกับการเพิ่มค่าแรงโควต้าเอเชียทั้งชายและหญิง หลังจากเริ่มต้นฤดูกาลผู้เล่นโควต้าเอเชียบางคน แบกทีมมากกว่าผู้เล่นในประเทศที่ได้รับเงินเดือนสูงกว่ามาก ทำให้มีข้อเสนอว่าควรขึ้นเงินเดือนให้ตรงกับความเป็นจริง ล่าสุดสหพันธ์วอลเลย์บอลเกาหลีมีมติเพิ่มเงินเดือนให้โควต้าเอเชีย หนึ่งแสน ดอลลาร์ รวมภาษีประมาณ สามจุดห้า ล้านบาทไทย ในปีแรกและปีที่สองเป็น หนึ่งแสนสองหมื่น ดอลลาร์ รวมภาษีประมาณ สี่จุดสอง ล้านบาท ในปีแรกและ หนึ่งแสนห้าหมื่น ดอลลาร์ รวมภาษีประมาณ ห้าจุดสอง ล้านบาทในปีที่สอง นอกจากนี้ยังมีการเปลี่ยนวิธีการจับสลากโดยประเภททีมชายยังใช้บอลเท่ากันทุกทีม แต่ประเภททีมหญิงเปลี่ยนจากการใช้บอลเท่ากันทุกทีมมาเป็นดังนี้ อันดับเจ็ดได้บอล สามสิบ ลูก อันดับหกได้บอล ยี่สิบห้า ลูก อันดับห้าได้บอล ยี่สิบ ลูก อันดับ หนึ่งถึงสี่ ได้บอล ยี่สิบ ลูก นอกจากนี้ยังมีการขยายประเทศที่มีสิทธิ์ได้รับโควต้าเอเชียจากเดิม สิบ ประเทศ มีไทย ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย เวียดนาม มาเลเซีย เมียนมา ญี่ปุ่น มองโกเลีย ไต้หวัน และฮ่องกง เพิ่มเป็น หกสิบสี่ ประเทศสมาชิกสมาพันธ์วอลเลย์บอลแห่งเอเชีย หรือ เอ วี ซี นะคะ เกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะ ก็ทำให้แฟนๆวอลเลย์บอลต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นและยินดีด้วยกับนักวอลเลย์บอลสาวไทยของเรา เดี๋ยวเราลองไปดูความคิดเห็นบางส่วนกันบ้างดีกว่า ฝีมือก็ดี นิสัยดี น่ารักอีกต่างหาก ถ้าไม่เพิ่มก็โดนลีกญี่ปุ่นแย่งตัวไปหมด ปีหน้าลีกญี่ปุ่นเพิ่มจาก สิบสอง ทีมเป็น สิบหก ทีม สาวไทยโดนแย่งตัวแน่ ผลงานแจ่มๆเถิดเทิงทั้งนั้น จะว่าไปผลงานดีกว่าสาวโควต้ายุโรปอีก ชมพู่วิภาวีโมเม เมกาวตีน่ารักมาก ผลงานสุดฮอต พาทีมทะยานลิ่ว เรตติ้งสาวเอเชียมาแรง ยินดีกับน้องๆด้วยครับ ตอนนี้สาวไทยอยู่ลีกไหนบ้าง ตัวท็อปๆทั้งนั้น ซึ่งสาวไทยของเราที่จะได้รับค่าเหนื่อยเพิ่มนั่นก็คือโมเมธนัชชาสุขสด ชมพู่พรพรรณเกิดปราชญ์ และสองวิภาวีศรีทอง และอันดับตารางคะแนนในปัจจุบัน อันดับหนึ่งยังเป็นฮุนไดมี ห้าสิบ คะแนน สอง พิงค์สไปเดอร์มี สี่สิบเจ็ด คะแนน สาม จี เอช Caltex มี สามสิบเจ็ด คะแนน สี่ ไอ บี เค มี สามสิบสอง คะแนน ห้า เลสปาร์คมี สามสิบ คะแนน หก ไฮพาร์ทมี สิบเก้า คะแนน เจ็ด เอ ไอ Pepper มี เจ็ด คะแนน และค่าเหนื่อยที่สรุปล่าสุดนะคะ ก็ต้องรอลุ้นกันว่าในปีที่สองจะได้ ห้าจุดสอง ล้านบาทจริงหรือไม่ ก็ต้องรอติดตามกันต่อไป และทั้งหมดก็คือเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารกีฬาวอลเลย์บอลของเรากันนะคะ และกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ